ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง MMSS Publishing ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดนิยายดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Welcome to MMSS Publishing, your audiobook channel. Don't forget to hit like, subscribe, and the notification bell so you don't miss any upcoming episodes. Thank you all. บทที่ 27 รู้ตัวอีกทีก็มิดแล้ว สวีเดน ธันวาคมปีที่แล้ว รู้ตัวอีกทีก็มิดแล้ว ตกหลุมความรู้สึกท่วมมิดหัวมิดหู ไม่รู้จะพาตัวเองขึ้นมายังไง สภาพนายกุญชรยามนี้เหมือนคนสติแตก ร้องฮือฮือในคอ ไม่กล้าเอาหน้าที่ซุกผ้าพันคอออกมาพบเจอกับคนที่เขาเพิ่งหลุดปากสารภาพออกไป เพราะฝนดาวตก เพราะกุหลาบสีชมพูช่อน้อย เพราะหิมะ เพราะไหล่กว้าง เพราะอกอุ่น เพราะเสียงใจเต้นไม่เป็นสัม เพราะฟอสซิล เพราะ ถึงแล้ว พี่ช้างมากับน้องนะ เมคาที่ขับรถมาจนถึงหน้าคอนโดตัวเองและนั่งรอคนที่ครางเป็นนกถึดถือไม่เลิกมาหลายนาที ไปคุยกันข้างบน ไม่ไป ไม่คุยในรถ เปิดเครื่องนานไม่ดีกับสิ่งแวดล้อม เมคาบอกเสียงจริงจัง กลับหอ ช้างอึ้งไปหลายวิ ข้ออ้างแบบนี้มีแต่ที่สวีเดนเท่านั้น ไม่ให้กลับ มือใหญ่ประคองหน้าที่ซุกในผ้าให้เงยขึ้นมองกัน ไม่เอา เสียงประท้วงหายไปเพราะริมฝีปากประกบจูบผ่านผ้าขนสัตว์เนื้อนิ่ม เมคาขบริมฝีปากล่างของพี่ช้างทั้งที่มีผ้าคั่น หมุนหน้าเปลี่ยนองศาทั้งจูบทั้งดึงเจ้าผ้าแฉะๆให้พ้นทาง คลุกคลักพอควรเพราะพี่ช้างไม่ให้ความร่วมมือพยายามยื้อผ้าไว้สุดชีวิต แต่สัตว์ใหญ่ย่อมแพ้ที่แคบ สุดท้ายริมฝีปากแนบกันตรงๆดีนะที่ถูหน้าไปมาอยู่ตลอดน้ำมูกน้ำตาน้ำลายถึงไม่เขลอะจนน่ารังเกียจ ช้างหลับตาปี มือสองข้างขยับขึ้นมากำชายเสื้อที่เปียกชื้นเพราะหิมะละลาย รสจูบของเมคาเปลี่ยนไป ริมฝีปากที่ชอบยกยิ้มกวนประสาทยามนี้นุ่มนวล สัมผัสกดซ้ำๆขบเม้มเหมือนละเลียดชิม ผละออกสลับแตะครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนแค่จะย้ำถึงการคงอยู่ของกันและกันตอนนี้ ไปกับน้อง เสียงต่ำกระซิบผ่านริมฝีปากที่ชิดกัน ช้างก้มลงมองมือใหญ่ที่ประสานนิ้วกุมมือเขาไว้แน่น ผิวสีน้ำผึ้งตัดกับผิวสีขาวจัดของเขา ขายาวๆจ้ำพรวดพรวดนำหน้าเขาที่ถูกดึงให้เดินตาม ตารีมองผ่านแว่นขึ้นฟ้า แผ่นหลังของนายเมคา ผมสีน้ำตาลเข้มและใบหูที่แดงจัด แดงเพราะหนาวหรือเพราะอะไรนะ เจ้าของห้องมือสั่นยามไขกุญแจ พอประตูเปิดเขาก็ดันคนที่เอาแต่ก้มหน้าเข้าไปตามด้วยเหวี่ยงประตูปิดเสียงดังลั่น ร่างเพรียวถูกดันติดกำแพง จูบอ่อนหวานป้อนใส่ รสชาติคราวนี้เรียกร้องกว่าในรถหลายเท่า ฟันขาวขบริมฝีปากของนายเมคาเบาๆส่งลิ้นเข้าไปพัวพันเรียกร้อง ตั้งแต่เกิดมาช้างไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องการใครขนาดนี้ พออีกคนตอบกลับความหวานยิ่งกระพือขึ้นเป็นไฟกองน้อยๆพี่ช้าง มองน้องก่อน เมคาดันคนที่เกาะเขาแน่น ช้างส่ายหน้า จนถึงวินาทีนี้ยังไม่กล้ามองหน้าหรือสบตากัน ร่างเพรียวผละออกแล้วผลักคนน้องให้พิงกำแพง ช้างทรุดตัวคุกเข่ารูดซิปกางเกงแล้วปล่อยสิ่งที่โป่งพองใต้เนื้อผ้าออกมา พี่ช้าง เสียงทุ้มเรียกคนที่เหมือนจะหมดสติ สองแขนที่เคยกอดกระชับตกลงข้างตัว พี่ช้าง เมคาขยับตัว อยากจะมองตาแต่อีกคนคอพับคออ่อนจนต้องวางหัวบนไหล่หนา ไม่คุย ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น ช้างงึมงำกับซอกคอ กลิ่นเหงื่อกลิ่นคาวของน้ำรักกลิ่นตัวของเมคาปนเปจนเป็นกลิ่นที่ทำให้มึนเมา ไหนบอกว่าทำเสร็จแล้วจะคุย มือใหญ่ยกขึ้นลูบเรือนผมนิ่ม ไม่คุย วันนี้พี่พูดมาก เหนื่อย พอแล้วพี่นะพี่ คนอายุมากกว่าพึมพำไม่เป็นประโยคก่อนจะผล็อยหลับไปทั้งอย่างนั้น You are so unfair เมคากระซิบต่อว่าแต่ริมฝีปากประดับด้วยรอยยิ้ม ร่างสูงถอนหายใจยาวกระชับอ้อมกอดให้แน่นเข้า จากนี้อย่าหวังว่าจะยอมปล่อยกันไปง่ายๆ เอาเป็นว่า เราเป็น ครัวกัน ช้างประกาศหนักแน่นหลังจากถูกนายเมคาคาดคั้นทั้งด้วยวาจาและสายตา ครัวในภาษาสวีดิชมาจากคำว่า Knullkompis หรือ sex friend ในภาษาอังกฤษ เราเข้าใจว่าทุกท่าน อาจจะ แค่อาจจะหวังว่าจะได้เห็นเช้าวันใหม่หลังพายุหิมะท้องฟ้าแจ่มใสแดดรำไรส่องผ่านม่านบางพี่ช้างกับนายเมคาพลอดรักใจตรงกันเข้าใจกันแล้ว แต่เนื่องจากเรื่องนี้มีนายกุญชรผู้มีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่ผู้มองการไกลผู้มีปณิธานแน่วแน่ผู้มีอะไรหลายๆอย่าง ชวนเหงื่อตก เหตุการณ์หลังคืนเร่าร้อนจึงออกจะประดักประเดิด นายเมคาตาเยิ้มมองพี่ช้างมีอาการคล้ายเพ้อเพ้อหลังตื่นนอนพาคนพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวทำอาหารเช้ามาเสิร์ฟอย่างดี ในขณะที่พี่ช้างแก้มแดงจัดไม่กล้าสู้หน้าไม่พูดไม่จาเอาแต่หลุบตาต่ำมองพื้นไม้สีอ่อน คิดทบทวนประเมินสถานการณ์คิดถึงอนาคตร้อยแปดพันเก้า กินข้าวเช้าแบบไม่รู้รส และโพล่งผลสรุปออกมาแบบที่ได้อ่านกันเมื่อครู่ เมคาเลิกคิ้วสูงเป็นคำถาม ถึงจะบอกว่าชอบแต่ไม่ได้หมายความว่าพี่พร้อมจะยกระดับความสัมพันธ์ อะไรคือระดับความสัมพันธ์ น้องไม่เข้าใจ ศัพท์ยากเกินไปสำหรับลูกครึ่งจนช้างต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ พี่จะอยู่สวีเดนต่ออีก7 เดือน 7 เดือนเท่านั้น จากนั้นพี่ต้องกลับไปทำงานใช้ทุน ระหว่างนี้เราเป็นเพื่อนกันเป็นครัวกันไปเรื่อยๆไม่ต้องมีคำจำกัดความไม่ต้องมีฐานะ ไม่ต้องมากไปกว่านี้ ทำไม เมคาถามกลับทันที ตาดุจ้องเขม็ง เพราะพี่ต้องการอย่างนั้นและหวังว่าเมคาจะเคารพการตัดสินใจของพี่ ช้างเม้มปากจนเป็นเส้นตรง หน่วงในอก แต่บอกตัวเองว่าอย่าถลำลึกไปกว่านี้ วันที่ต้องกลับไทยจะได้ไม่ต้องเจ็บมากทั้งเขาและเมคา นายกุญชรเงยหน้าขึ้นสบตากับคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะ ตอนนี้เป็นเมคาที่ทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง นิ้วยาวเคาะโต๊ะเป็นจังหวะเบาๆอย่างใช้ความคิด หิมะเกล็ดใหญ่ๆยังโรยตัวไม่หยุดสต็อกโฮล์มยามสายวันนี้เป็นสีเทา นานหลายอึดใจกว่าชายหนุ่มจะยืดตัวตรงหันกลับมาเผชิญหน้า โอเค ชายหนุ่มตอบง่ายๆยักไหล่หนึ่งที โอเค ช้างขึ้นเสียงสูงจนคล้ายคำถาม น้องตามใจพี่ช้าง เมคายกยิ้มมุมปาก เอนตัวพิงเก้าอี้ด้วยท่าทางสบายๆ แต่ตาดำแวววาว นิ้วเรียวเคาะโต๊ะลงจังหวะสุดท้ายดังกึก เหมือนการลงจุดฟูลสต็อปท้ายประโยค ช้างกลืนน้ำลายขมๆลงคอ เริ่มรู้สึกสับสน ขนแขนลุกซู่ ในท้องเหมือนมีก้อนน้ำแข็งเย็นเยียบ หรือว่าเขาได้ตกลงทำอะไรไม่ควรจะทำไปซะแล้ว แถมยังเป็นเรื่องที่เสนอขึ้นมาเองซะด้วย เสาร์แรกของเดือนธันวาคมอันหนาวเหน็บ นายกุญชรหารู้ไม่ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง ในอนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกล จะมีลูกครึ่งสวีเดนไทยห่อผ้าห่อผ่อนหนีตามเขากลับบ้าน